สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่ศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์รีโว่ไทยลีก 2024-25 แมตช์วีค 23 ระหว่าง Muangthong United FC กับ BURIRA United จะอุบัติขึ้นในช่วงค่ำวันนี้ แชงซุดิยูโนขอพาไปย้อนรอย 10 นักเตะดีกรีทีมชาติไทยที่เคยลงเล่นให้กับทั้งสองสโมสรกัน จักรพันธ์แก้วพรหมนักเตะยุคแรกๆที่เคยลงเล่นให้ทั้งสองสโมสรโดยกองกลางดีกรีทีมชาติไทย 18 นัด 2 ประตูลงเล่นให้เมืองทองยูไนเต็ดในปี 2010 ก่อนย้ายข้ามฟากสู่ทีมบ้านเกิดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2011 และอยู่ยงกว่า 11 ปีจนกลายเป็นแข้งระดับตำนานของปราสาทสายฟ้าก่อนอำลาทีมในปี 2022 สโมสรปัจจุบัน ราชบุรี FC อดิศักดิ์ไกรษร กอล์ฟค้าแข้งกับเมืองทองยูไนเต็ดครั้งแรกในปี 2009 สมัยยังเป็นดาวรุ่งแต่ถูกปล่อยตัวไปเก็บประสบการณ์ในลีกรองก่อนโยกมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดช่วงปี 2011 ถึง 2014 กระทั่งปี 2016 ได้ถูก กิเลนผยอง ดึงตัวกลับมาร่วมทีมอีกครั้งและอยู่ยาวจนถึงปี 2022 โดยระหว่างนั้นมีช่วงที่ถูกปล่อยยืมไปอยู่กับการท่าเรือ FC สโมสรปัจจุบัน ชลบุรี FC ชาริล ชัปปุย กองกลางลูกครึ่งไทย สวิตเซอร์แลนด์ดีกรีแชมป์โลกรุ่น U17 ข้ามน้ำข้ามทะเลจากยุโรปมาค้าแข้งบนแดนสยามกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี 2013 แต่อยู่ได้เพียงหนึ่งฤดูกาลครึ่งก็มีอันต้องโยกมาอยู่กับสุพรรณบุรี FC ก่อนที่ดาวเตะเจ้าของแชมป์อาเซียนคัพ2สมัยจะย้ายมาร่วมทัพเมืองทองยูไนเต็ดในปี 2017 ถึง 2019 สโมสรปัจจุบัน บางกอก FC พีรดล ชำรัศมี จากคุณครูฝึกสอนที่ลงเล่นให้สถาบันในนามสโมสรจามจุรียูไนเต็ด นิวชัม ถูกเมืองทองยูไนเต็ดดึงตัวมาเสริมทัพในปี 2015 รวมถึงเป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ไทยลีกปี 2016 ก่อนย้ายไปสวมปลอกแขนกัปตันและเฉิดฉายเต็มตัวกับพัทยายูไนเต็ด สมุทรปราการซิตี้ จนถูกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกระชากตัวไปร่วมทีมในปี 2021 ถึง 2024 สโมสรปัจจุบัน การท่าเรือ FC ธีราทรบุญมาทัน แข้งที่ถูกจับตามองจากแฟนบอลทุกครั้งเมื่อทั้งสองทีมพบกัน กัปตันทีมชาติไทยอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2009 สมัยใช้ชื่อทีมการไฟฟ้าก่อนทำช็อกสาวก ปราสาทสายฟ้า ด้วยการย้ายข้ามฟากมาอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดปี 2016 จนมีโอกาสย้ายไปค้าแข้งในเจลีกกว่า 4 ฤดูกาลแต่สุดท้าย อุ้มก็ย้ายจากญี่ปุ่นกลับมาอยู่ในถิ่นช้างอารีนาเมื่อปี 2022 จวบจนปัจจุบัน สโมสรปัจจุบัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกิตดีพร้อม แนวรุกซ้ายธรรมชาติเป็นหนึ่งในผู้เล่น Muangthong United ชุดประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ดิวิชั่น 2 เมื่อปี 2007 แต่ไปแจ้งเกิดเต็มตัวกับราชประชาและ TOTSC จนมีชื่อติดทีมชาติไทยและถูกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดึงตัวไปร่วมทัพปี 2015 แต่ไม่มีโอกาสลงสนามมากนักก่อนไปเรียกฟอร์มกับชลบุรี FC จนถูก Muangthong United คว้าตัวมาเสริมแกร่งในปี 2017 ถึง 2018 สโมสรปัจจุบัน จันทบุรี FC ปิยพล ผานิชกุล เจ้าของฉายา ไดนาโม สร้างชื่อโด่งดังและอยู่ในชุดแชมป์ไทยลีก 2 สมัย 2010 และ 2012 กับ Muangthong United ก่อนย้ายไปอยู่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดยาว 5 ปีเคยได้รับบทบาท coach and player มาแล้ว และเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่คว้าตัวแข้งมากประสบการณ์รายนี้ไปร่วมทัพในปี 2020 พร้อมเป็นหนึ่งในนักเตะชุดเทรเบิลแชมป์ฤดูกาล 2021-22 กับทีมอีกด้วย สโมสรปัจจุบัน สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด สุพร ปีนกาตาโพ เติบโตจากอะคาเดมี่ Muangthong United ก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2014 โดยระหว่างนั้นถูกปล่อยยืมไปเก็บประสบการณ์กับหลายสโมสรจนได้กลับมาเป็นกัปตันทีม กิเลนผยอง ในปี 2021 ถึง 2023 กระทั่งปิดฉากเส้นทางกว่า 10 ปีในถิ่นทันเดอร์โดมด้วยการย้ายโดยตรงไปอยู่ใต้ชายคาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาล 2022-23 สโมสรปัจจุบัน ราชบุรี FC สถาพรแดงศรี สร้างชื่อกับนครราชสีมามาสด้า FC ในปี 2015 จนไปเข้าตายักษ์ใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าตัวมาเสริมแนวรับในปี 2016 ก่อนพเนจรไปกับหลายสโมสรและกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่ช่วงงอหนึ่งสุดท้ายเป็น Muangthong United ที่ยื่นสัญญาในการกลับมาสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพอีกครั้งในวัย 35 ปีเมื่อเลข 2 ฤดูกาล 2023-24 สโมสรปัจจุบัน มหาสารคาม SBT FC พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล อีกหนึ่งแข้งจากอะคาเดมี่ Muangthong United รุ่นราวคราวเดียวกับสุพรได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ กิเลนผยอง ในปี 2015 แต่ไม่สามารถสอดแทรกเป็นตัวจริงได้จนถูกปล่อยไปอายุกับโปลิศเทโร FC และสร้างชื่อเต็มตัวในฐานะกัปตันทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดปัจจุบันมีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอหลังเพิ่งย้ายจาก BG ปทุมยูไนเต็ดมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2024-25 สโมสรปัจจุบัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด